สวัสดีค่ะ พิรดานาสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิฟนะคะดำรงตำแหน่งในส่วนของผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของผู้จัดการงานขายแล้วก็การตลาดของบริษัท Full House ค่ะ Full House ถูกครบคุ้มค่า ค่ะ Full House Store นะคะ เปิดทำการนะคะ ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สิบ แล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอ่าเป็นร้านนะคะที่เจ้าของนะคะ คุณผ่องศรีนะคะ คุณแม่นะคะ มาขายในส่วนของกระจกอลูมิเนียมที่โพนทองก่อน ค่อยๆ ขยับขยายจนบริหารสู่รุ่นลูกนะคะ ก็คือจะเป็นคุณยุ้ยขยายในส่วนของหลังคาเหล็กนะคะ แล้วก็มาต่อที่ Full House ถ้ารวมๆกับคุณแม่แล้วก็น่าจะประมาณเกือบสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ ในส่วนของร้านเดิมนะคะ จะเป็นร้านกระจกก็คือคุณแม่จะเปิดอยู่ที่ในตัวเมืองโพนทองนะคะ ตัวนี้ก็ระยะห่างกันอยู่ประมาณ ห้า กิโลค่ะ ไม่ไกล ก็จะจำหน่ายในส่วนของกระจกอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขยายในส่วนของวัสดุก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นมา ในส่วนของ Full House นะคะ ถูกครบครันคุ้มค่าเราจะจำหน่ายในส่วนของวัสดุก่อสร้างตั้งแต่รากฐานนะคะ ของเรามีในส่วนจำหน่ายของเหล็กนะคะ เหล็กแล้วก็จะเป็นในส่วนของงานโครงสร้างก็จะมีปูน ปูนไม่ว่าจะเป็นปูนสำเร็จปูนถุงหรือกระทั่งในส่วนของคอนกรีตผสมเสร็จที่มีแผ่นนะคะ ผลิตได้ตามต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ยันหลังคานะคะ เรามีทั้งงานโครงสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนหลังคาเหล็กที่มีโรงผลิตเช่นกันนะคะ เอ็น พี Metal Sheet นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของกระเบื้องปูพื้นสุขภัณฑ์งานสถาปนิกนะคะ และที่สำคัญประตูหน้าต่างรวมไปถึงในส่วนของเครื่องมือช่างนะคะสำหรับงานตกแต่งของเราก็มีมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มเฟอร์นิเจอร์นะคะ มาที่เดียวรับรองว่าครบแน่นอนค่ะ ในส่วนของการคัดเลือกสินค้า อันนี้เราต้องดูในส่วนของพื้นที่ด้วยว่าสิ่งไหนที่จะตอบโจทย์ของลูกค้า ในส่วนของสินค้าหนึ่งก็คือจะต้องมีเป็นสินค้าที่มีการรับประกันนะคะ เรื่องคุณภาพ เพราะหลักๆเลยนะคะ การรับประกันหรือคุณภาพของสินค้า เป็นตัวต่อยอดหรือตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอน เราก็เลยได้เลือกคัดสรรสินค้าที่มีมาตรฐานเพื่อตอบโจทย์กับลูกค้า ในส่วนของสกรูโปรฟาสนะคะ แล้วก็ฟิกที่ทางร้านได้จำหน่าย เพื่อเป็นการตอบโจทย์ในส่วนของผู้รับเหมานะคะ แล้วก็ช่างรวมกระทั่งในส่วนของเจ้าของบ้านที่สามารถเอาไปต่อเติมก็ได้ หรือจะเอาไปใช้ในส่วนของงานหนัก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคาเหล็กตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานการยึดเกาะการเจาะอันนี้ก็คือแข็งแรงทนทานเหมือนชื่อนะคะโปรนะคะฟาสและที่สำคัญเร็วด้วยค่ะ ในส่วนของการบริการนะคะหลักๆเลย Full House ก็จะเน้นในเรื่องของสินค้าที่มีมาตรฐานนะคะแล้วก็เรื่องของด้านบริการของเรามีรถขนส่งมากกว่า สามสิบ คัน ก็คือขยายพื้นที่ในส่วนของการจัดส่งลูกค้าไปได้ถึงเกือบ สิบ อำเภอรอบๆเลย และที่สำคัญมีบริการจัดส่งฟรี เราจะตอบโจทย์ลูกค้าเรื่องการบริการส่งไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาที่ Full House ก็คือจบที่เดียวที่สำคัญคุ้มค่าด้วยค่ะ
ซื้อหลายอย่างซื้อสกรูซื้อของใช้พวกฟ้าเพดานพวกนี้ละประมาณสิบปีได้มั้งตั้งแต่ตั้งมาตอนแรกเลยประทับใจการใช้บริการของพนักงานของตรงนี้ก็ขายไม่แพงในราคายุติธรรม
วันนี้มาซื้อไม้ฝาซื้อเหล็กไปตัดหินเจียประมาณเขาเพิ่งเปิดใหม่เริ่มแต่เขาเปิดนี่แหละประมาณสิบสิบกว่าปีแต่เขาก็บริการดีมากสินค้าเขาก็มีมาตรฐาน
ตั้งแต่ร้านเปิดนะครับห้าสิบกว่าปีครับก็หลายอย่างครับแทบทุกอย่างเลยอยู่นี่มาเอานี่เบิดสินค้าครบราคาถูกอยู่บริการส่งไว
ใช้บริการมาสิบปีครับ <laughs> การบริการเนี่ยครับดีประทับใจในการบริการกระส่งไว้ครับ
ติดต่อได้ทั้งเบอร์มือถือนะคะ หรือจะเป็นเบอร์ร้าน ศูนย์ สี่ สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง หก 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 หรือจะเป็นในส่วนของช่องทางออนไลน์ Facebook นะคะ มีเว็บไซต์ให้ดูสำหรับสินค้าด้วย และที่สำคัญติดต่อได้ทั้ง TikTok Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยค่ะ Full House Store นะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงตรงนะคะ ไปจนถึง หกโมงเย็น เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ไม่มีวันหยุด Full House ตั้งอยู่เส้นอำเภอโพนทองจะเข้าร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ Full House Store นะคะ เป็นห้างโมกึ่ง modern trade จำหน่ายในส่วนของวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน มีตั้งแต่รากฐานยันหลังคานะคะ รวมกระทั่งในส่วนของงานตกแต่ง อยากเชิญชวนนะคะ เพราะว่า Full House ของเราจัดโปรโมชั่นทุกๆเดือน มีสินค้าหลากหลาย รับรองว่ามาที่เดียวครบทั้งหลังแน่นอนค่ะ